สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็สวนเกษตรเจตรินฟาร์มนะครับจะมานะครับ แนะนำการทำดินผสมพร้อมปลูกให้กับทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับผม ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็น ดินผสมพร้อมปลูกนะครับที่ทำมาจากปุ๋ยหมักนะครับ ทุกท่านจะเห็นนะครับด้านหลังของผมนะครับเป็นกองปุ๋ยหมัก อันนั้นเป็นกองปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะครับจากเศษวัสดุนะครับจนกลายเป็นดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการตักออกมากองไว้นะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันแบบง่ายขึ้นนะครับ กองปุ๋ยหมักกองนี้นะครับเป็นกองปุ๋ยหมัก ขนาด300กิโลกรัมนะครับ ก็ ทุกท่านจะได้เห็น ภาพชัดขึ้นนะครับอันนี้นะครับเป็นหัวปุ๋ยนะครับที่ทางสวนเราหมักไว้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นนะครับ ขี้วัวนะครับขี้วัวย่ำนะครับ แล้วก็ขี้หมูนะครับเป็นขี้หมูขุนนะครับแล้วก็เอามาหมักโดยทำให้เกิดกระบวนการความร้อนนะครับ21วันนะครับ ก็จะเย็นนะครับ โดยใส่กากน้ำตาลใส่ลำเข้าไปแล้วทำให้เกิดกระบวนการความร้อนนะครับเมื่อเย็นเสร็จเรียบร้อยก็เป็นหัวปุ๋ยชั้นดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าตันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่6กิโลกรัมนะครับแต่วันนี้ในขนาดมันเล็กลงนะครับขนาดมันที่300กิโลกรัมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปไม่เยอะนะครับในปริมาณที่เราได้ ลดหย่อนลงมานะครับตามที่กำหนดไว้นะครับใส่เสร็จเราก็ใส่ขุยมะพร้าวนะครับอันนี้เป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ปกติตันหนึ่งนะครับเราจะใช้อยู่ที่1ถุงครึ่งถึง2ถุงนะครับวันนี้ขนาดมันเล็กลงนะครับเป็น300กิโลกรัมนะครับเราก็ใส่อยู่ที่ไม่ถึง1ถุงนะครับ ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จนะครับเราก็ทำการสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆกองนะครับเพื่อที่จะได้ ทำการผสมนะครับให้มันเข้ากันนะครับ ขุยมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ ใส่นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นนะครับเป็นพอดอนะครับ เป็นพอดอที่เราเอามาหมักเพิ่มนะครับ ก็จะมีพอดอ1นะครับพอดอ3พอดอ6แล้วแต่ลูกค้า อยากจะเอาไปทำอะไรนะครับ บางพื้นที่ลูกค้าก็ต้นพืชเนี่ยเป็นเชื้อรานะครับเราก็จะ หมักพอดอ6ให้นะครับใส่พอดอ6เข้าไปเพื่อที่จะทำการนะครับฆ่าเชื้อราป้องกันเชื้อราให้กับลูกค้านะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ไปนิดเดียวเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเติมแกลบดำนะครับ ซึ่งแกลบดำเนี่ยก็เป็นส่วนผสมหลักนะครับทำไมต้องใส่แกลบดำนะครับเพราะแกลบดำเนี่ยจะช่วยในการให้ดินโปร่งนะครับแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีนะครับ แกลบดำของเราเนี่ยจะเป็นแกลบดำที่เราผ่านการรดน้ำไว้เรียบร้อยฆ่าสารแทนนินแล้วนะครับ กองไว้กลางแจ้งแล้วก็เปิดสปริงเกอร์ลดนะครับให้ละเอียดแล้วก็ เมื่อล้างสารแทนนินออกแล้วแล้วก็ปล่อยให้แห้งตามปกติแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็เกลี่ยนะครับแกลบดำปริมาณที่ใช้นะครับ ใช้1/3นะครับของเนื้อปุ๋ยหมักนะครับ อย่างสมมุติว่าเนื้อปุ๋ยหมักเราใช้9รถนะครับ แกลบดำเราจะต้องใช้3รถนะครับ เมื่อมาก็เกลี่ยให้เข้าๆกันนะครับก็ต้องเติมความชื้นนะครับโดย นำบัวรดน้ำมาลด ที่เติมไปเมื่อกี้นะครับเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เขาช่วยในการ ปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับซึ่งฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเนี่ยถ้าดินมีความเป็นกรดเป็นด่างเยอะเนี่ยจะถูกตรึงไว้ในดินนะครับแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขามีบทบาทหน้าที่ในการไปปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านั้น ให้พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับ อยากจะได้ดินที่ปลูกแล้วบอนสีออกดอกเร็วเพราะเขาจะ เพาะบอนสีขายนะครับเราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยให้ไปเยอะหน่อยนะครับส่วนปริมาณที่ใช้ก็ใช้ไม่เยอะนะครับก็ อย่างดินกอง ละ1ตันนะครับเราลดน้ำอยู่ที่6บัวนะครับแล้วก็เติมจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงใส่ลงไปบัวหนึ่งก็ใส่ไปประมาณ 2-3 ฝานะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับแล้วก็ลดให้ได้ความชื้นอยู่ที่ 40% นะครับ 40-50% นะครับความชื้นเราต้องการแค่นั้นนะครับทีนี้ลดน้ำเสร็จเราก็ต้องทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อให้ความชื้นเนี่ยอยู่ในกองได้ทั่วถึงกันนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับทำไมจะต้องคลุกเคล้าให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าความชื้นจะได้ลงไปอยู่ในกองปุ๋ยนะครับเพราะกองปุ๋ยหมักของเราเนี่ยเราจะต้องเติม จุลินทรีย์ท้องถิ่นเข้าไปนะครับ ถ้าความชื้นอยู่ในกองได้ที่โดยพอเหมาะเนี่ยจุลินทรีย์ท้องถิ่นที่เราเติมลงไปเนี่ยก็จะอยู่ในกองปุ๋ยในกองเนื้อดินของเราได้ทุกที่การที่เกษตรกรนำไปปลูกลูกค้านำไปปลูกพืชเนี่ย นะครับ หลังจากนั้นก็เติมจุลินทรีย์ท้องถิ่นลงไปครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับเติมลงไปนะครับ เติมจุลินทรีย์ท้องถิ่นที่เราทำเนี่ยเราก็ใส่ไปประมาณ ลดไป1บัวนะครับลดไป1บัวเนี่ยเราใส่ไปประมาณ บัวละ1แก้วนะครับ1แก้วก็1กระป๋องปลาก็ได้นะครับแต่ที่สวนเนี่ยจะใช้ กระป๋องเปล่าของปลากระป๋องนะครับเพราะมันจะปริมาณพอดีใส่เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ จุลินทรีย์นะครับไปอยู่ทุกส่วนของกองปุ๋ยนะครับอันนี้ส่วนผสมเราครบแล้วนะครับแล้วก็ผสมไปตามนั้นเลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเรามีวัสดุอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นขี้เค้กไม่ว่าจะเป็น ขี้เค้กหมักเป็นโบกาชินะครับเป็นปุ๋ยส่วนเสริมต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใส่ไปลงได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยของเราก็ทำคร่าวๆให้ทุกๆท่านได้ดูนะครับได้เข้าใจ ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของกองปุ๋ยให้มีประโยชน์มากขึ้น อย่างในกองปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เนี่ยก็เป็นเศษวัสดุเป็นใบไม้เป็น เศษวัสดุต่างๆนะครับ แต่เราก็ใส่ขี้วัวไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็หมักไว้เป็นเวลา อย่างบางกองเลยก็เป็นปีนะครับ อย่างต่ำที่สุดนะครับ แล้วแต่วัสดุที่เราหาได้ บางกองแล้วก็ 6 เดือน บางกองแล้วก็ปีครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยอาจจะสูญเสียลงไป เยอะแล้วนะครับธาตุอาหารอาจจะเหลือน้อย ถึงแม้จะ ย่อยสลายกลายเป็นดินนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะมาเติมแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้านะจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราก็ให้สำคัญกับเรื่องความงามให้กับลูกค้านะครับ วัสดุที่หมักเนี่ยกลายเป็นดินเสร็จเราก็เอามาผสมอย่างที่ทำให้ทุกท่านดูนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะนำไปใช้นะครับ สามารถนำไปทำเป็นอาชีพประกอบอาชีพได้นะครับ ขั้นตอนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะเราเน้นนะครับให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพดีนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ ถ้าเราทำแล้วนะคุณภาพออกมาไม่ได้ เราก็จะ รู้สึกไม่ค่อยนั่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม